สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเป็นประธานงานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู ผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลรวม ห้าร้อยสี่สิบสี่ นายแบ่งเป็นรางวัลทางการศึกษาทางวิชาการและรางวัลการศึกษาทางวิชาทหาร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตลอดเวลาที่ผ่านมาทรงทุ่มเทด้วยพระวิริยะอุตสาหะทั้งงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงสอนสองวิชาคือวิชาประวัติศาสตร์จีนแก่นักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในชั้นปีที่ห้า แม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญและยังทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ทรงนำนักเรียนในร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเพื่อเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชณเลขที่ สองร้อย ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นหนึ่งในห้าแห่งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงได้รับการสถาปนาพระราชอิสริยยศในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งเพื่อใช้แทนอาคารหลังเดิมที่ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่อาคาร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชวินิจฉัยให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาแลกที่ดินที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับที่ดินของสภากาชาดไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพื่อใช้ก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด แห่งใหม่ เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางให้บริการโลหิตแบบครบวงจรมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ มีศักยภาพในการจัดหาโลหิตบริ บริจาคให้บริการตรวจคัดกรองคุณภาพโลหิตผลิตส่วนประกอบโลหิตจ่ายโลหิตและส่วนประกอบโลหิตให้แก่โรงพยาบาลในเครือข่ายภาคใต้ หก จังหวัดได้แก่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรตรังพัทลุงและกระบี่มีเป้าหมายจัดหาโลหิต สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ยูนิตต่อปีเพื่อให้เพียงพอในการรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ทั้งในยามปกติและฉุกเฉิน การจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดในเครือข่ายเห็นความสำคัญของการเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการให้ด้วยการบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกสามเดือนและเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วนได้ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อไม่ให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้ณบ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลไทรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกมรอซารีโตเซ็งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะวิ่งออกกำลังกายบนถนนภายในหมู่บ้านเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกสุไฮมีอาบูสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน
Kecing apa ah?
ณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดทับสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกมรอซารีและสมาชิกเอกสุไฮมีอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อเนื่องเป็นวันที่สอง วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านน้อยนาสวรรค์ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานโครงการและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่หัวงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชประสงค์ให้เขื่อนป่าสักเก็บกักน้ำได้มากขึ้นรวมถึงควรก่อสร้างอ่างเก็บน้ำดักน้ำไว้แต่อ่างต้องไม่ใหญ่มากเพื่อจะได้ชะลอน้ำไว้และมีพระราชดำริเพิ่มเติมให้พิจารณาเก็บกักน้ำตอนบนของลำน้ำสาขาลำน้ำป่าสักไว้ให้มากเพื่อใช้ด้านการเกษตรป้องกันอุทกภัยและเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมในช่วงฤดูแล้งแก่ราษฎรที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวและใกล้เคียงซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานสนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเจ็ดโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอมนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเขื่อนดินสันเขื่อนกว้าง แปด เมตรยาว สองร้อยห้าสิบ เมตรและความสูง สิบห้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรเก็บกักน้ำได้ราว สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อแล้วเสร็จจะส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานในฤดูฝน สี่พัน ไร่และหน้าแล้ง สี่ร้อยห้าสิบ ไร่และใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคของราษฎรครอบคลุมพื้นที่ แปด หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนได้ตลอดทั้งปี องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยรองประธานอนุกรรมการลงพื้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชลรับฟังผลการดำเนินงานตลอดจนให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาต่อยอด เขื่อนขุนด่านปราการชลบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ได้รับประโยชน์กว่า เก้าพัน ครัวเรือนช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวนาปีและนาปรังได้กว่าร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อไร่ต่อปีลดผลกระทบจากภัยแล้งและอุทกภัยแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวผลักดันน้ำเค็มมีน้ำใต้ดินเพิ่มขึ้นและผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สิบ เมกะวัตต์ ยี่สิบแปด ล้านหน่วยต่อปี ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายกพระบรมชนกชลพัฒน์พิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชล องคมนตรีได้รับฟังผลการดำเนินงาน และเดินทางต่อไปศูนย์สิริมงคลของนางพยุงสิริมงคลเกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการระบบท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายเขื่อนขุนด่านปราการชลคลองสีเสียด รับฟังภาพรวมและผลโครงการในการต่อยอดและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีช่วยเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนการเกษตรได้กว่า สามพัน ไร่ทำเกษตรได้ตลอดปี ในอดีตพื้นที่ลุ่มน้ำนครนายกประสบปัญหาอุทกภัยน้ำเค็มรุกเข้าพื้นที่น้ำจืดและพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงดินเปรี้ยวในหลายพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงมีพระราชดำริให้พิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำคลองท่าด่านเพื่อบรรเทาและแก้ไขปัญหาที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเดิมชื่อเขื่อนคลองท่าด่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อใหม่ว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงและแถลงข่าวจัดงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืน วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนพฤษภาคมณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่มีศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนศูนย์ปฏิบัติการพัฒนาที่ดินโครงการหลวงสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่คณะทำงานอาสาสมัครและหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานมูลนิธิโครงการหลวงร่วมรายงานภารกิจบูรณาการความร่วมมือและขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมายตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเน้นย้ำการนำข้อมูลของหน่วยงานสนับสนุนไปวางแผนปรับใช้ทั้งการเข้าสู่ฤดูฝนเร็วขึ้นขอให้นำไปวางแผนการผลิตพืชรวมถึงประสานความร่วมมือระดับองค์กรและระหว่างองค์กรต่อยอดแนวทางพระราชทานงานวิจัยสิ่งใหม่สร้างตัวอย่างความสำเร็จพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติโดยรวม ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืนณอุทยานหลวงราชพฤกษ์คณะทำงานแต่ละฝ่ายได้นำเสนอรูปแบบและความพร้อมเพื่อให้มีประสิทธิภาพและบรรลุผลตามเป้าหมายที่วางไว้ ในช่วงเย็นจัดงานแถลงข่าวจัดงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืนซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนกรมวิชาการเกษตรสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและสมาคมบาริสต้าไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาพื้นที่สูงให้มั่นคงและยั่งยืนพร้อมทั้งน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานกาแฟอาราบิก้าแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงเป็นพืชทางเลือกทดแทนพืชเสพติดอีกทั้งเผยแพร่วิวัฒนาการความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์การวิจัยพัฒนากาแฟอาราบิก้าของโครงการหลวงอันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากาแฟบนพื้นที่สูงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ขยายการปลูกและผลิตกาแฟอาราบิก้าในประเทศไทยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท ภายในงานยังมีการสาธิตการปรุงอาหารและเครื่องดื่มจากกาแฟการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อุปกรณ์และสินค้าในอุตสาหกรรมกาแฟจากบริษัทร้านค้าและวิสาหกิจชุมชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ องคมนตรีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานที่จังหวัดสตูล วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราอำเภอละงูจังหวัดสตูลเป็นอุทยานแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ทางทะเลลำดับที่ สิบสี่ ของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูลได้รับการรับรองจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดสตูลณโรงเรียนกำแพงวิทยาอำเภอละงู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารรับปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปแก้ไขและพัฒนา องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าว กับเชิญสิ่งของพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ห้าร้อย ชุด มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอุปกรณ์การศึกษาทางไกลมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชน มูลนิธิพระดาบสให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์มีหน่วยงานต่างๆให้บริการตัดผมฝังเข็มสุขภาพอบรมการดูแลบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรและเรื่องดิน มูลนิธิกาญจนบารมีออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลรามาธิบดีออกหน่วยแพทย์และทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดบริการปรึกษาด้านกฎหมายสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนมอบทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีรวมสามทุน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ